ไฟเย็น Channel เพื่อการเปลี่ยนระบอบ ภูมิใจนำเสนอรายการสามสหายไขปัญหา พบกับการสนทนาในรูปแบบการโฟนอิน จากผู้ฟังทางบ้าน คุยกันสดๆ คุยกันทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจและการเมือง นำทีมพูดคุยและตอบคำถามโดย ลุง sanamluang สหายยังบลัด สหายศรัทธา สามสหายไขปัญหา
ครับสวัสดีครับมิตรสหายผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ ครับ นี่เป็นรายการใหม่ครับสามสหายไขปัญหากับคุณลุง sanamluang สหาย112แล้วก็สหายยังปราครับ ทาง LINE นะครับ hot HOT 112112ครับจดกันไว้ครับ ใครอยากสนทนากับคุณลุง sanamluang เชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดช่องทางนี้ไว้สื่อสารซึ่งกันและกันครับ การนำเสนอข้อมูลบางครั้งมันอาจจะมีข้อคลาดเคลื่อนบ้าง หากใครมีข้อมูลอะไรที่ดีที่นำเสนอจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองของเราเส้นทางในการต่อสู้ของเราเชิญได้นะครับ เดี๋ยวให้คุณลุง sanamluang นี่ได้ทักทายกับผู้ติดตามรายการกันครับเชิญครับ
พสกนิกร ที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้า ขอแสดงความยินดีกับนายโดนัลด์ทรัมป์ ที่ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดี ที่มาจากการเลือกตั้ง ข้าพเจ้ารู้สึกอิจฉาแทนประสบนิกรของข้าพเจ้า ไม่ได้ อเมริกาเป็นมหาอำนาจ ทำไมต้องไปเสียเวลารณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง หย่อนบัตรลงคะแนน ทำโพลทำเพเสียเงินมากมาย น่าจะมาศึกษาจากคสช.ตอนนี้ อเมริกามีทั้งคนดีและคนไม่ดี ที่สำคัญคืออย่าให้คนไม่ดีเช่นนายโดนัลด์ทรัมป์ มีอำนาจ กองทัพสหรัฐทั้งหลาย จงได้คิดได้เห็นได้วางแผน ปลุกระดมกปปส.อเมริกาเสื้อเหลืองอเมริกา และก็ใช้ฐานรักษาพระองค์อเมริกา คิดสร้างสถานการณ์ ทั้งนี้ เพราะเราจะยอมให้คนไม่ดีอย่างคุณโดนัลด์ทรัมป์ เป็นประธานาธิบดีไม่ได้เด็ดขาด แล้วต้องอยู่คนดีๆอย่างเช่นฮิลลารี คลินตันโอบามา หรือ พุทธิอิสระก็ได้ ไปเป็นประธานาธิบดีอเมริกา ไม่ต้องเลือก คนดีเขาจะไม่ลงเลือกตั้ง คนดีถ้าลงก็แพ้ทุกที เพราะฉะนั้น ขอให้ บรรดาทหารหาญรักษาพระองค์อเมริกาทั้งหลาย จงช่วยกันคิดหาหนทาง อย่าให้เสียชื่อประเทศชาติเด็ดขาด ขอส่งความปรารถนาดี มาณที่นี้ ขอขอบใจเป็นอย่างมากสวัสดี
ครับเดี๋ยวให้สหาย112ครับทักทายกับผู้ติดตามรายการครับมี สอบถามมาทางหน้าซีบอกครับ
ครับก็มีถามว่าไม่ได้มาหรือ ฟังเสียงแล้วก็รู้ว่ามานะครับ วันนี้ เริ่มต้นเนี่ยยกที่หนึ่ง ก็จะคุยกันเรื่อง คนดีคนไม่ดีนะ พระบรมราโชวาทว่าไงนะ
ครับต้องให้คุณลุง sanamluang เสริมครับ
บ้านเมืองเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดี ที่สำคัญอย่าให้คนดีมีอำนาจ เพราะว่าคนดีลงทีไรแพ้ทุกที ปล้นแม่งเลยหมดเรื่องหมดราว
ก็ถ้าเป็นเมืองไทยนะตอนนี้ฮิลลารีคลินตันก็ต้องไปคุยกับผู้บัญชาการทหารบกแห่งสหรัฐอเมริกา
ครับ
เอ๊ะ
ให้มายึดอำนาจ
มันมีด้วยหรือวะ ผมก็ไม่เคยอยู่อเมริกามีไหมครับ
ผบ.ทอ.อเมริกาชื่ออะไรนะ เขาไม่เคยไม่มีชื่อว่าบิ๊กนั่นบิ๊กนี่เลยสื่อมวลชนไทยชอบเรียกบิ๊กนั่นบิ๊กมันบิ๊กตรงไหนวะ
ชลิตพุกผาสุข ชื่อบิ๊กตูบ
ครับ
ชื่อบิ๊กตูบว่าเอ๊ะตอนหลังๆนี่ผมนี่
บิ๊กตู่จูนิดเดียว
เขาเปลี่ยนชื่อบิ๊กตู่เป็นบิ๊กตูบ
ครับ
ผมก็งงมันเกี่ยวอะไรมันทำไมต้องไปทำลายหมาด้วย
โอ้ยนักข่าวทำไมต้องให้ความสำคัญว่าเดี๋ยวบิ๊กนั่นบิ๊กนี่เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นผู้ช่วยเพราะว่ามันสำคัญอะไรด้านไหนคนพวกนี้มันทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างถามหน่อยเหอะ
มันใหญ่กว่านายกคุณก็พูดไปคุณเป็นคนไทยป่ะขอตรวจบัตรเลยดิ ไม่รู้ไงฮะ คุณจำสมัยประยุทธ์ได้ไหมผบ.
มันบิ๊กตรงไหนอ่ะผมจะบิ๊กกว่านะมางัดมาดูกันเลย
ทบ. ถ้าไม่จะไม่บิ๊ก คุณก็ประเภทยักษ์ลงต่ำอยู่เรื่อยเลย สมัยนายกยิ่งลักษณ์ประกาศอะไรพรกฉุกเฉินนั่น ประยุทธ์มันสั่งยกเลิกประกาศกฎการศึกเฉย เกทับนายก
เดี๋ยวทักทายยังบัตรไหน
ครับ ครับสหายยังบัตรเชิญครับ
ครับสวัสดี
เห็นไงเรื่องทำเรื่องที่อะไรเจฮิ
อะไร
เจฮิระยองหรือฮิตราดก็ไม่รู้นะ
ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็ อะไรนะ
คุณยังบัตรเชียร์ฮิเชียร์ทำ
ผมไม่ได้เชียร์ใครเลยครับ
เอ๊ะคุณฮินี่เป็นคนระยอง
ก็ฮิซาระยอง
ผมไม่ได้เชียร์ใคร
ฮิลารีฮิลารี
โอ้ฮิลารี
ฮิลาลีอ๋อ
ครับ
ผมคิดว่าคนระยองไป
แต่ผมจะเชียร์ผู้หญิงมากกว่า
อ๋อ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ทำไม
ก็ไม่รู้ มันเราเป็นผู้ชายเราก็เชียร์ผู้หญิงมากกว่า
อ๋อมันเป็นเทรนด์เอาเข้ามาคนยังบัตรนี่ฟังชื่อเป็นยุโรป
ผู้หญิงก็เชียร์ผู้หญิงผู้ชายเชียร์ผู้ชาย อ๋อคุณเชียร์ผู้หญิงคุณเป็นผู้ชายที่เชียร์ผู้หญิงนะ
แล้วถ้าออกตรงกลางไม่เชียร์
แล้วก็เธอเชียร์ใคร
เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสักนิดครับคุณลุงครับช่วงนี้ผู้ติดตามรายการเขาสนใจสถานการณ์บ้านเมืองพี่กับน้องบ้างอะไรช่วงนี้รู้สึกมันเงียบๆเหงาๆมันเป็นอะไร
ครับ เอางี้คุณศรัทธาผมว่าคุยเรื่องคุณฮิกับคุณทรัมป์ก่อนดีกว่า
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเข้าเรื่อง
เหรอ
อันนั้นน่ะเราจะคุยอย่างแน่นอนกรุณาอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ครับ อ้าวได้อ้าวถ้างั้น
ว่ามันยังไง
ครับครับ
ตกลงให้คุยเรื่องอะไรเนี่ย คุยเรื่อง
คุยเรื่องคนดีคนสร้างภาพพจน์ดีหรือว่าคนภาพพจน์ไม่ดีแต่เสือกชนะเลือกตั้งอะไรเงี้ย
คนดี
ผมมีความรู้สึกอยู่บ้างเหมือนกัน
คือ
ยังค้างคาใจใช่ไหมเปรียบเทียบกับบ้านเราใช่ไหมครับ
เปรียบเทียบกับบ้านเราไง
ครับภาพดีๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆออกมาภาพเนียนๆอย่างนั้นนะครับ
ภาพเนียนๆ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะผมไม่อยากจะไปพาดพิงถึงใครนะครับ
ครับ
เอางี้แล้วกัน
ภาพพิงถึงแต่อนันต์ปัญญาร
ไม่ใช่
ชวนหลีกภัย
คือคนภาพดีๆก็อย่างที่ว่าแต่กรณีเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
อันนี้ผมต้องขออภัยนะครับ คุณทรัมป์เนี่ยดูแล้วเหมือนคุณสมัครสุนทรเวช
ครับ
คุณฮิลลารีเหมือนคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์
อืม
นะ ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเชียร์ครับ ตอนนั้นใช้ชื่อว่าพรรคไทยรักไทย บังเอิญผมไปคุยกับ
ชิงผู้ว่ากทม
โฆษกพรรคมั้ง เขาก็วางแผนว่าจะให้คุณสุดารัตน์ชนะให้ได้ เขาบอกคุณสุดารัตน์แกเป็นน้ำดี
ครับ
นะ ทีนี้คนกรุงเทพเขาชอบคนที่พูดตรงไปตรงมามาจากใจคุณสมัครนี่นะสื่อไม่ค่อยชอบเพราะว่ารู้ทันสื่อ
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยเคารพสื่อ
ครับ
คือที่จริงสื่อมันก็ไม่น่าเคารพเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ทำไมต้องเคารพสื่อคือกลัว
ทำไมต้อง
ผมว่าสมัครเขาร้ายนะเขาเก่ง
คุณสมัครแกพูดตรงไปตรงมา
ครับ
เขากวนตีนดีเหมือนกันนะ
ผมผางแกขวาก็ขวาไปเลยแกรักคือก็รักไปเลยนะ
เป็นคนที่คบง่ายนะคนอย่างคุณสมัครเนี่ย
คือ คบง่ายครับคือลูกเล่นน้อย
แต่ไม่น่าคบเท่าไหร่
ก็แล้วแต่
คบง่ายแต่ว่าผมไม่อยากคบ
คุณต้องถามว่าเขาอยากคบกับคุณ <laughs> ทำกันหน้าคบ
ครับ
ผมก็ไม่น่าคบสำหรับเขา
ไอ้ตอนนั้นนี่นะ ผมก็ไปถามคนในพรรคไทยรักไทยพอดีมีคนก็พาผมไปคุย เขาบอกเขารับไม่ได้ถ้าหากว่าคุณสมัครจะเป็นผู้ว่ารับไม่ได้เด็ดขาดครับ
ทำไมรับไม่ได้อะ
เขาบอกรับไม่ได้เขาไม่รับสมัครไม่ได้แล้วบางคนที่เป็นฝ่ายซ้ายพรรคพวกผมบอกว่า สมัครมันฆ่านักศึกษานะผมบอก
6 ตุลา 19
เพราะคนฆ่าจริงคือไอ้บอดเอ้ยขอโทษนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากกีนเรื่องบดินทร์สยามยาวชิบหายเลย คือ
สมัครอุทานทมยันตี
มันเป็นทั้งนั้นแหละครับนะไอ้คนที่จริงๆก็คือหลายคนที่มีส่วนร่วม
ครับ เหตุการณ์ใหญ่ๆต้องมีคน
เขาบอกว่าเขารับไม่ได้
มีส่วนร่วมหลายคน
ผมก็บอกว่าทำไมจะรับไม่ได้ในเมื่อคุณเป็นรัฐบาลสมัยนั้นคุณทักษิณยังอยู่นะ
ครับ
เป็นรัฐบาลทำไมจะรับไม่ได้ผมก็แปลก ก็แบ่งกันไปที่ถ้าคุณครองทั้งหมดเลยเนี่ยมันลำบาก ก็แบ่งให้เขา บริหารไป ว่าสมัครทะลุเกิน1 ล้านนะ คุณสรารัตน์คินตันไม่ใช่ <laughs> คือคล้ายๆว่าเสียใจมากเหมือนคุณเลลี่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยไอ้ใครจะเชียร์ใครจะบอกว่าไอ้คุณทรัมป์เนี่ยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะ จะอะไรดูถูกชาติผิวอะไรก็ว่ากันไปนะ
ครับ
แต่เขาก็มีจุดดีบางอย่างคือเขารู้สึกอย่างนั้นเขาก็พูดอย่างนั้นนะ
ครับ
เขาเป็นนักธุรกิจที่ไม่ใช่นักการเมืองรู้สึกจะเป็นคนแรกๆจำนวนน้อยคนมากที่ไม่ได้มาจากการเมือง แล้วลงเลือกตั้งแล้วก็ชนะนะครับ ทีนี้ในเมื่อชนะไปแล้วคือจบ
ครับ
ใช่ไหม ไม่มีว่าไป ฮิลลารีไปหาพบทบหาไอ้บิ๊กตู่ไป <laughs> ไม่มีครับหรือในหลวงเรียกประชุม
ไปเข็นรถถังออกมาวิ่ง
หรือในหลวงบอกว่าเลือกตั้งสองคนไม่เป็นประชาธิปไตย
ฝ่าไฟแดง
ครับ
<laughs> ไม่มี อเมริกาเขาจบคือจบผมเคยพูดชนะคะแนนเดียวคือชนะ
ครับ
ผมฟังสื่อเมืองไทยผมก็รู้สึกว่ายังไงฮิลลารีก็ชนะเพราะมีแต่คนเชียร์คือสื่อเมืองไทยมันมีแต่คนดีครับนะ มาเชียร์ฮิลลารีกันหมดเลยซึ่ง พอแพ้ถึงมารู้ว่าเขาไม่เลือก
ครับ
คือบางคนเลือกแต่ว่าแพ้เพราะว่า มันอยู่มา8 ปีแล้วนะไอ้พรรคเดโมแครตเนี่ยนะ
ครับ
โอบามา
อยู่มา8 ปีไม่มีอะไรเลยแล้วฮิลลารีแกก็เป็นนักการเมือง 100% ขอโทษนะครับแกเหมือนคุณสุดารัตน์นะ
ครับ ฮะ
อันนี้ผมขอโทษนะครับนะซึ่งเรียกขอโทษไปทำไม
ไม่ต้องขอโทษครับลุยเลยครับลุง
คุณสุดารัตน์นี่เป็นเจ้าแม่กทมนะครับ
ครับ
และเป็นคนที่เอาเจ้าขนาดแท้เลยนะ คือเอาเจ้าจริงๆนะไม่ใช่แบบทักษิณตีสองหน้าเอ้ยขอโทษ <laughs> ตกลงยังไงก็ได้วะ
แหม อย่าพูดฟาร์ม
คือมันอย่างนั้นน่ะ คุณสุดารัตน์นี่นะ ไม่ได้สร้างภาพนะครับ แกไม่ได้สร้างนะคือแกประดิษฐ์ภาพเลยอ่ะ
ครับ
ประดิษฐ์ประดอย
คุณสุดารัตน์นี่ทำพระพุทธเจ้าน้อยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ขอโทษเฮงซวยมากๆเลย พุทธเจ้ามีน้อยด้วยเหรอวะ
พอโดนแขวนจากอำนาจเนี่ย
ไม่ใช่พอ
ไปอินเดียอะไรเงี้ย
เกิดตอนนั้นไม่ใช่พุทธเจ้านะครับ
ครับ
คือ go to the sea ไปทะเลแล้วนะ เพราะพุทธเจ้านี่เขาเกิดใต้ต้นโพนะครับไม่ได้เกิดใต้ต้นอะไรสาระพระนางพิมพา ไม่ใช่นะครับตอนเกิดนั่นเห็นพุทธเจ้ายังมีลูกมีเมียใช่ไหม
ครับ
ยังประเภทที่ว่าไป เลอะเทอะเปื้อนเลยไม่ใช่พุทธเจ้าพุทธเจ้านี่เป็นตอนอยู่ใต้ต้นโพเป็นตอนตรัสรู้
ครับ
ผู้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าตอนลาหุนออกมาเนี่ย ยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลยนะไม่ใช่พุทธเจ้า
ครับ
นะคือไปเลอะเทอะมาก อันนี้ผมไม่ได้โจมตีนะผมด่านะฮะ
ครับ
เพราะนั้นไอ้สิ่งที่เกิด
อันนี้มุกของลุงเขา
ต้องขออภัยนะ
ครับ
ฟังแล้วผมคงไม่ได้เกิดทางการเมืองแน่ๆคือด่าไปทั่วเลย มันก็เป็นเรื่องจริงอะที่ว่า ภาพออกมาไว้ทีวีไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้นะว่าใครเชียร์ชิบหายเลยนะ
ครับ
และทุกวันนี้ก็คงต้องยูเทิร์นนะ คุณจะเชียร์ไม่เชียร์ไม่เป็นไรตอนนี้ถึงเวลายูเทิร์นคือเริ่มสำนึก พอจบลงอย่างนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดก็คือว่า ฝ่ายที่ปราชัยเนี่ยนะ จะต้องไปปรับปรุงตัว
ครับ
อันแรกคือ congratulation ครับ
อืมอืม
ขอแสดงความยินดีโทร Hello Mr. Trump are you okay? Yeah, I'm okay. Congratulations, you are Mr. President now. โอเคอะไรว่าไปนะ
ครับ
แสดงความยินดีกับคุณ แล้วก็ไปขอบคุณพวก supporter คือพวกที่ให้การสนับสนุน
สปอนเซอร์ supporter
Thank you very much. โอเค yes no พูดได้แค่
เย็นโอเค
ขอบคุณนะครับ supporting me next time มาว่าไปนะ
ครับ
ก็คือขอขอบคุณเราก็จะสรุปบทเรียนเพื่อนำไปแค่ปลูกอันนี้คือประชาธิปไตย
ครับ
ไม่ใช่บ้านเมืองเรามีทั้งคนดีคนไม่ดีแต่บ้านแม่งเลย
ถามคุณลุงว่าและเขารู้ได้ไงว่าฮิลลารีเนี่ยเป็นคนดีกว่าทรัมป์ หรือทรัมป์มันเป็นคนชั่วกว่าฮิลลารี เอาตรงไหนมาวัดมีมิเตอร์วัดไหม
คือ เขาวัดอย่างนี้ครับ ฮิลลารีรักหมาฮิลลารีให้ผู้ลี้ภัยฮิลลารีแต่ว่าประชาชนอเมริกานี่ไม่สนใจ คืออะไรก็ได้ที่ทำแล้วเนี่ย เขาบอกทำเป็นนายทุนใช่ครับตัวทำเป็นนายทุนแต่ฮิลลารีรับใช้นายทุนนะ
เอา
เอาไง
เป็นในทุนนี่เป็นความชั่วหรือ
ทักษิณเป็นนายทุนใช่ครับ ทักษิณเป็นนายทุนแต่ว่าประชาธิปัตย์รับใช้นายทุนเนี่ย
เจไต ธนินเจลวานนท์อะไรเนี่ย เป็นในทุนชั่วเป็นคนชั่วไหม
ทักษิณเป็นนายทุนแต่เจ้านี่ เจ้ามันเป็นพวกนายทุนเนี่ย
ครับ
เจ้าเนี่ยเป็นโคตรในทุนเลยนะทุนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
มึงด่าทุนสามานผมมึงต้องล้มกษัตริย์ก่อนเพราะกษัตริย์นี่สามานแท้ๆเลย
โคตรทุนเลยทุนผูกขาด
มันลักษณะอะไรกันครับ คุณประเภทว่า กินมังสวิรัติถ้าคนจริงๆนะคุณส่งจำลองศรีเมืองชนะ 100% อาบน้ำห้าขันไม่นอนกับเมียนอนแต่กับหมาคืออะไรก็ไม่รู้
อาบน้ำห้าขัน
มันเหมือนพวกสส ไอ้พวกสมาคมส่งเสริมอะไรก็ไม่รู้ประเภทไม่กินเหล้าอะไรของมันวะ โฆษณาอะไรไม่รู้นะ
ครับ
เหมือนสุพิญญากลางนรงค์เนี่ยเหมือนสุริยะสายกตศิลา เหมือนอาทิตย์อุไรรัตน์
สุพิญญาการนรงค์เงินเดือน 400,000 บาทนะครับ
คุณพูดเล่นหรือเปล่า
พูดจริงผมอ่านประวัติเขามาแล้ว
เดี๋ยวเขาต้องการผู้ช่วยเพิ่มไหม
เขาก็สวยดีแต่ผมไม่รักครับ เพราะว่าผมไม่มีวาสนาที่จะไปรักเขาได้เขาสูงส่งเกินกว่าผมนี่
ไอ้อย่างนี้แหละครับที่บรรดาพวกอะไรวะกสมใช่ไหม
ครับ
คณะกรรมการ
สิทธิมนุษยชน
โสมมเอ้ยซื้อไม่ขอโทษผมตัดเป็นโสมม
อะไรนะคุณจะว่าอะไร
คุณหญิงอะไรอะไรพิพิธอย่างว่าชื่ออะไรนะ
กรรมการสม กสม พิ
ไอ้แต่ละเรื่องที่ไม่รู้เรื่องเวลาเขายิงกันตายไม่รู้เรื่องอะนะ ไปเรื่องมันเป็นเรื่องคุณอะไร
แต่เงินเดือนเขาเป็นแสนนะครับคนพวกเนี้ย
อังคณานิรภัยจิตใช่ไหม
ครับ
คุณอะไรตรง
อังคณานี่ก็ยกเว้นไว้ครับเพราะว่า
เอายกเว้น
อันนี้มาชุดหลัง
สามีเขา เสียชีวิตนะครับ
ยกเว้น
ครับ
คืออะไรทำนองนี้ที่ว่าหรือแม้แต่คุณสมชายแสวงการใครต่อใครที่ไปนั่งอยู่ในสนชนะหรือ
ไม่ใช่สมชกสม
ไม่ใช่ตอนหลังเนี่ยไอ้พวกสื่อเนี่ยไปอยู่ในสนชกันหมด
ฮะตอนหลังเหรอ โอ้ยเพื่อนผมก็หลายคนก็ไปนั่งอยู่นั่นนะ
อธิการบดีคณะบดี
ครับ
พวกนี้เป็นคนดีครับเป็นคนดีที่แพ้ไม่เป็น
คนดี คนดี
เป็นคนดีที่อยู่เหนือกติกา เป็นคนดีที่รักบ้านเมือง ต้องการทำงาน แต่ขอโทษนะครับทำแล้วชิบหายแต่เป็นคนดีอ่ะ คนดีคือคนที่ต้องการทำงาน
ก็ตอนนี้คนดีปกครองบ้านเมืองอยู่ไม่ใช่หรือครับตามพระราชดำรัส
ใช่ใช่ คนดีมีสองลักษณะนะครับคือกูไม่ลงเลือกตั้ง
ต้องไม่ลงเลือกตั้ง
นะ ไม่ลงเลือกตั้ง
เขียนนักการเมือง
แล้วกูทำงานเจ๊งหมด
ต้องไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นนักการเมืองทั้งๆที่เล่นการเมือง
คือ มาผิด แต่กูจะมาเพราะว่าคนอื่นไม่ดี
ถ้าเลือกตั้งแพ้กูจะเอาทหารมายึดอำนาจมึง
แล้วปัญหานั่นคือกูมาแล้วทำเจ๊งเพราะฉะนั้น
นี่คือคนดี
กูเป็นคนดีคนดีของประเทศไทยมีลักษณะเด่นอันนึงนะครับคือต้องทำงานไม่เป็น ถ้าทำงานเป็นไม่ถือว่าเป็นคนดีนะ
ครับ
ทำแล้วชิบหายหมดแล้วคอยแก้ตัวอย่างอภิสิทธิ์นี่เป็นคนดี 100% เพราะมันทำงานไม่เป็น ไอ้ชวนนี่เป็นคนดี 100% เพราะทำงานไม่เป็น นะคือวันๆมันเอาแต่เซ็นชื่อกับชิบหายแล้วนะ อย่างทักษิณนี่เป็นคนชั่วครับเพราะอะไรเพราะทำงานเก่ง
แต่ทำงานดีชิบหาย
คนชั่วลักษณะสำคัญนะครับคนโกงคือทำงานเก่ง
ทำให้คนมีเงินใช้
ทำให้ประเทศเจริญรู้จักแบ่งงาน รู้จักแบ่งงานนะตั้งและนรองนที7 คนนะ ทักษิณแทบจะไม่เคยเซ็นเพราะนั้นเอาผิดทักษิณไม่ได้เอาผิดเรื่องเดียวเรื่องเซ็นให้เมียไปซื้อที่ดิน เรื่องอื่นจับไม่ได้เพราะทักษิณเขาไม่เซ็น
แค่นี้ก็ชั่วแล้ว นะ
คนไม่ดีของในหลวงข้อที่หนึ่งนะครับคือมาจากการเลือกตั้งข้อที่สองทำงานเก่ง
ครับ
นะ
จึงเป็นคนไม่ดี
ประชาธิปัตย์ยังดีมาจากการเลือกตั้งแต่ทำงานไม่เป็น
ต้องยึดอำนาจ
ครับ
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
มาพวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง ทุกลำบากยากเย็นที่เราเผชิญเราจะร่วมเดินฟันฝ่า เรากรรมกรและชาวนาสู้ นักศึกษามารวมประสาน